ดีค่ะ มื้อนี้เนาะลูกเนาะติวหน้ายิงยาวเด้อลูกเด้อเอา รูดสี่ถึงหนึ่งห้าสองพร้อมกันลูก สี่ถึงหนึ่งห้าสองหนึ่ง
สี่ถึงหนึ่งห้าสองสองสี่ถึงหนึ่งห้าสองสาม
แล้วก็ไปจันทภูสัง หน้าลูกค้าจะบ่เบี้ยวเด้อลูกเด้อหน้าลูกค้าจะตรงๆหน้าลูกค้าจะตรงๆรู้ทางหนึ่ง
รู้ทางสองรู้ทางสาม
ไปตาที่สามถึงจอมขวัญ
ตาที่สามถึงจอมขวัญสองตาที่สามถึงจอมขวัญสาม
วันนี้เปิดผ้าขึ้นมาปิดสหัสรังสีและทาบอาลี มันจะมีปิดหลายแบบนะลูกนะมันจะมีปิดหลายแบบ จะมีปิดหลายแบบเลือกเอาว่าเขาสิปิดแบบใด เข้าใจความหมายคำว่าเลือกเอาเนาะลูกเนาะ อย่าลอกอย่ากอบกันนะลูกนะปิดในสิ่งที่เราอยากได้ มันจะมีปิดสองแบบเนาะลูกเนาะปิดนวดเครื่องสำอางจะเป็นอีกแบบหนึ่งลูก พอเสร็จเรียบร้อย หยิบแอลกอฮอล์เช็ดมือบรีบลูกบลุกลีลุกล้น หยิบแอลกอฮอล์เช็ดมือปิดฝายสนิท ปิดฝายสนิทแล้วก็พร้อมกันลูกพร้อมกัน พร้อมกันเด้อลูกเด้อพร้อมกัน พร้อมกันลูกไปเอียงมือพร้อมกัน เว้าพร้อมกันลูกหลังมือก่อน
โป้งถึงข้อศอกกลางถึงข้อศอกก้อยถึงข้อศอก โป้งถึงข้อพับกลางถึงข้อพับก้อยถึงข้อพับ ล่องโป้งล่องชี้ล่องกลางล่องก้อย ดีดก้อยดีดกลางดีดโป้ง โป้งถึงสี่ กลางถึงสี่ ก้อยถึงสี่ สกปรกจริงๆหนึ่งสกปรกจริงๆสอง
ตรงนี้ใช้เวลาหนึ่งนาทีเด้อลูกเด้อ ไป
ถึงข้อศอก
ครึ่งนาทีต้องจบเด้อลูกเด้อ
ก้อยถึงข้อศอกโป้งถึงข้อพับกลางถึงข้อพับก้อยถึงข้อ
แล้วก็จกเข้าตามร่องนิ้ว
โป้งล่องกลางล่องกลางล่องก้อย
แล้วก็ดีด
ดีดก้อย
ดีดกลางดีดโป้งโป้งถึงสี่กลางถึงสี่ก้อยถึงสี่สกปรกจริงๆวางสำลี มือประสานบีบขมับ ถึงจอมขวัญ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ขมับ
ขมับหนึ่งสอง
ยืดตัวเองเด้อลูกเด้อเดี๋ยวปวดหลังกลาง ยืดหลังเด้อลูกเด้อยืดหลัง บีบแห้งๆลูก แล้วก็โป้งกด โป้งกด ยืดตัวเองลูก
หนึ่งสองสามสี่ห้าจอมขวัญ
แล้วก็ไป
หนึ่งสองสามสี่ห้ากลางหนึ่งสองสามสี่ห้าสามและสี่
แล้วก็กลับคืน
หนึ่งสองสามสี่
บีบแห้งๆลูก
หนึ่งสอง
แล้วก็มามือเดียว
จอมขวัญ
มือเดียวกลาง
สองสามสี่ห้า
กลางมือเดียว แล้วก็มาตาที่สามมือเดียว
สองสามสี่ห้า
แล้วก็ตาที่สามสองมือ
หนึ่งสองสามสี่ห้าตาที่สาม
แล้วก็ไปกลาง
หนึ่งสองสามสี่ห้ากลาง
แล้วก็บี้ขมับ
หนึ่งสอง
แล้วก็มือหมุนมือหมุน แล้วก็ส้นมือบีบส้นมือบีบหนึ่งสองสามสี่ห้า
สามสี่ห้า
ขมับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
กลาง
หนึ่งสองสาม
เฉินใหญ่ เฉินใหญ่โป้งคองส่วนมือกดแล้วลูกได้ยืดตัวเองคืน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองกลางหางส้นมือกดหนึ่งยืดเอวเด้อลูกเด้อเดี๋ยวจะปวดหลัง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองกลางหางส้นมือกดสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองกลางหางส้นมือกดสองปีบเอาส้นมือบีบอีกบีบ